สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าความฝันเดือนที่แล้วค่ะ แต่มาติดต่อกันเดือนนี้นะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วฝันว่าไปเจอพระหนึ่งองค์ แล้วพระท่านทักว่ามีพญานาคผู้หญิงอยู่กับน้องวนิดานะคะ แล้วก็ท่านก็เอาเม็ดฟักอะให้กับน้องวนิดาแล้วก็เก็บไว้ แล้วก็วันนี้นะคะก็ประมาณ1เดือนจากฝันรอบที่แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ฝันตอนเช้าๆตื่นมาตอน5โมงนะคะ ก็ฝันว่าตัวเองอะไปเดินอยู่แม่น้ำโขงแล้วเพื่อนอยู่ข้างบน ไปเดินแล้วก็หกล้มนอนลงไป แล้วก็ตะโกนหาเพื่อนว่าช่วยด้วย น้ำจะถึงเท้าฉันแล้วช่วยฉันด้วย และน้ำก็พัดขึ้นมาถึงเท้าน้องวนิดา และน้องวนิดาก็เลื้อยเป็นพญานาคตรงน้ำเลยค่ะ เลื้อยแบบนี้เลย เลื้อยแล้วน้องวนิดาก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งก็มีผู้ชายพาไปว่าให้ไปไหว้นะคะ แล้วตัวเป็นพญานาคอยู่ แล้วก็ตัวก็คดคดเข้ากัน แล้วก็มีหัวแบบนี้ หน้าไปกับพื้น แล้วก็ขยับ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 ไปว่าจะไปไหว้องค์อะไรสักอย่างแต่จำไม่ได้ ก็เลยว่าตื่นขึ้นมา ก็ทบทวนความฝันก็ว่าเอาตัวเราเป็นพญานาคเหรอ และเราจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน เรายังจำไม่ได้นะคะ ก็มาเล่าแล้วเก็บคลิปไว้ใส่ YouTube ไว้เพื่อจะกลับมาทบทวนความฝันอีกที เพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งหรือ2ครั้งที่จะฝันเรื่องราวกับพญานาค เพราะว่าเมื่อวานนี้ให้แม่ไปถวายพระไตรให้แก่พญานาคพ่อปู่วิรูปักโขที่เข้าความฝันน้องวนิดามาบ่อยมากนะคะ ก็เลยว่าไปถวายแล้วก็คืนวันอาทิตย์ก็ฝัน